The X Code เธอสวย น่ารัก sexy แบบนี้ ส่งคำตอบทดสอบสายตาของคุณมาหรือยัง ว่า The X Code ของน้องเก๋ นั่นคืออะไร ระหว่างกดหนึ่ง X Code คือ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก หรือกดสอง X Code คือ สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบสี่ อย่าช้าเลยครับ เราไปฟังรหัสลับจากปากเธอกันเลย
เก๋ค่ะ สัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก ค่ะ
และนั่นก็คือ The X Code ของน้องเก๋ เข้าไปเช็ครายชื่อได้เลยทาง Facebook Allure Fan Club ห้าท่านที่สายตาดีขั้นเทพ รับไปเลย Allure Magazine สัปดาห์หน้า ความสวย น่ารัก sexy ของใคร จะมาท้าทายสายตาและความซ่าของคุณ ติดตามกันได้ที่นี่ The X Code